ค่ะต่อจากคราวที่แล้วเนาะเดี๋ยวมาดูต้นกล้าพริก ขี้หนูแล้วก็พริกซุปเปอร์ฮอตต่อเนาะ ค่ะเดี๋ยวให้ดูโซนนี้โซนนี้จะเป็นพริกขี้หนูธรรมดาเนาะ ธรรมดาประมาณ600ต้นกล้าย้ายต้นกล้าไปวันที่2เดือน3 ประมาณเท่าไหร่นะ13วันได้ อันนี้มันเหลือก็เก็บไว้สำรอง มันอาจจะโตเร็วกว่าตรงนี้เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้มันกว้างเนาะ กว้างแล้วก็ลึกด้วยเห็นไหมเนี่ย แต่อันนี้ มันจะแคบ แล้วมันก็สั้น เดี๋ยวมันก็โตรอสักนิด อันนี้มันจะพุ่งเลยเนี่ยพื้นที่มีส่วน การย้ายกล่องต้นกล้า นี่วันนี้ ถาดนี้ ใช้ดินเพาะ เกรดธรรมดาเนาะอันนี้ ไม่ได้แบบว่าราคาแพง ก็โอเคใช้ได้ ถุงหนึ่ง ก็ประมาณ20อะไร25 ลิตรก็498ก็โอเคใช้ได้ ไม่มีปัญหา เดี๋ยวก็ไปปลูกเดือน5เดี๋ยวมันก็โตเอง ค่ะเดี๋ยวให้ดูโซนนี้ ก็จะมีพริกขี้หนูขาวสายพันธุ์มณีขาวเนาะ ต้นกล้าคราวที่แล้วเคยลงไปแล้วแหละ วันนี้ก็ประมาณนี้เนี่ยไซส์ของต้นกล้าประมาณนี้ ค่ะถาดนี้ก็จะเป็นพริกชี้ฟ้าเนาะ พริกชี้ฟ้า เอามาทดลองเคยลงไปแล้วคราวที่แล้วเนาะสัปดาห์ก่อนประมาณนี้วันนี้ ค่ะโซนนี้ก็จะเป็นพริก หลักๆที่ปลูกเลยแหละซุปเปอร์ฮอต ซุปเปอร์ฮอต วันนี้ต้นกล้า ก็จะมีถาดโตต้นเขาโต แล้วก็ถาดต้นน้อยๆก็มีเนี่ยวันนี้ ก็ขยับขึ้นมานิดนึงเนี่ย ด้านโน้นก็เหมือนกัน ก็โอเค นี่ ต้นกล้างามๆตอนนี้เนี่ยอันนี้3ถาดนะ ถาดอื่นยัง มันก็มี ถาดที่งามมั่งถาดที่ไม่งามมั่งก็มีเห็นไหม ถาดโน้นเหมาะเลยเนี่ย ตอนนี้ถ้าอากาศร้อนๆหน่อยต้องให้น้ำทุกวันเพราะว่ารากเนี่ย เขาอย่างถึงเขาเรียกอะไรนะข้างล่างอะไรเห็นไหม สีขาวๆอะไรเนี่ย ถ้าไปปลูกมัน จะติดเร็ว ถ้ารากต้นกล้าผักหรือต้นไม้มันเป็นสีขาวนะค่อนข้างจะใช้ได้เลย เวลาปลูกไปเนี่ยลงดินเนาะมันจะโตเร็ว ขยาย แผ่อะไรไปเร็วมากเลยรากเขาแต่ถ้าเป็นสีน้ำตาลมันจะช้านิดนึง มันจะไปช้า อันนี้ก็ super hot super hot super hot ประมาณ20ถาดก็คูณ2เข้าไป20ถาดเนาะ เท่าไหร่ล่ะ 2,000 ต้นได้เนาะ ประมาณนี้ ค่ะ super hot ถาดนี้แย่ที่สุดเลยกำลังซ่อมเนี่ย เมื่อวานก็เอาต้นกล้าใหม่นะเอามาซ่อมต้นกล้าเก่าถ้ามันแย่ๆเหมือนว่ารากเขาจะมีปัญหาโคนต้นมีปัญหาก็ถอนทิ้ง ไม่ต้องเก็บไว้หรอก มันค่อนข้างจะโตช้าด้วยถ้าเก็บไว้ต้องใช้เวลา ตัดสินใจทิ้งเลย อันนี้ย้ายต้นกล้าชุดหลังประมาณเดือน3ก็โอเควันนี้ ต้องดูแลแบบดินนิดนึงเพราะว่าเวลารดน้ำไปฝักบัว บางทีมันหลุด พอหลุดปุ๊บน้ำมันไปกระแทกดิน ทำให้รากมัน ต้นกล้ามีปัญหาได้ ต้องค่อยระวัง ค่ะพริก super hot ถ้าดูตามไซส์มันก็จะมีหลายไซส์เนาะอันนี้ไซส์เล็กสุดแล้วก็ไซส์กลางขึ้นมานิดนึง แล้วก็ไซส์โตขึ้นมานิดนึงเสียงเครื่องบินมาแล้ว แล้วก็ ไซส์ของรุ่นปีที่แล้วก็ประมาณนี้ประมาณ 3-4 ไซส์ได้ ค่ะเดี๋ยวให้ดูโซนนี้เนาะโซนนี้จะเป็นพริกขี้หนูสวนเนาะ เป็นเมล็ดพันธุ์จากซองมั่งแล้วก็เก็บเองมั่งอันนี้จากซองเนาะ แล้วก็ย้ายช่วงเดือน1อาการก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกเพราะว่ามันหนาว เหมือนเขาจะไม่ค่อยทนโรค ถ้าเทียบกับพวก super hot เนาะ อันนี้ก็เมล็ดพันธุ์เก็บเองนะ มีตายมั่ง แล้วก็ใบเหลือง ก็เด็ดใบออก พริก ขี้หนูสวนต้นกล้านี้เนาะเป็นครั้งแรกเพราะของบริษัทไม่รู้ซองอยู่ไหนอาจจะอยู่ด้านโน้นก็ได้ ทีนี้มันตาย แล้วก็ไม่แจ่ม เนี่ยแต่ก็พยายามประคองแบบให้ได้สัก10ต้นกล้าก็ยังดีเนาะจะไปปลูกแล้วก็จะได้เก็บเมล็ดพันธุ์เพราะว่าเมล็ดพันธุ์มันน่าจะเก็บเองได้เพราะว่าในซองก็เขียนว่า OP ค่ะให้ดูฟากนี้ก็เป็นพริกขี้หนูสวนเหมือนกัน เพิ่งย้ายต้นกล้าไปได้3 วันเนาะ อาการก็ยังน่าเป็นห่วงอยู่เพราะว่ากลางวันร้อนมากเลยในกรีนเฮาส์ ระบายอากาศให้มันถ่ายเทอยู่ เพราะว่าในกรีนเฮาส์กลางวันประมาณ 30 องศาได้ไม่ค่อยดีนะ สำหรับต้นกล้าน่ะ อุณหภูมิประมาณสัก ไม่เกิน 25นี่กำลังดี ประมาณ 18 19 20 เหมาะเลยแหละ